กลายเป็นกระแสไปแล้วพี่น้องขา สำหรับพระเอกรูปหล่อซุปตาร์ของเมืองไทยพี่น้องขา นะฮะ เป็นไป เป็นไป เป็นไผไปบ่ได้ <laughs> อุ้ย ลิ้นหนูพันกัน <laughs> นะ คือคุณณเดชน์ คุกิมิยะนะฮะ ที่ชาวเน็ตต่างแชร์ภาพนะครับ เป็นความเป็นคนนะฮะ ติดดิน และสามารถพบเจอได้ง่ายนะฮะ ตามท้องถนนนะฮะ ใช้ชีวิตทั่วไปนะฮะ ด้วยลุคธรรมดาธรรมดาพี่น้องขา อีหลีพี่น้องขา นะฮะ แถมบางสถานที่นะฮะ ก็ไม่นึกว่าจะได้เจอง่ายๆนะฮะ ทั้งในรถไฟฟ้า ตามท้องถนนนะฮะ บนรถมอเตอร์ไซค์วินนะ ร้านเกม ในป่ากลางทะเลพี่น้องขา และอีกหลายๆที่นะคะ นะฮะ เพิ่นใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ชื่นชม แอดชื่นชมเนาะ จนนะฮะ ชาวเน็ตแซวว่าแทบทุกคนในประเทศนี้ต้องเคยเจอณเดชน์แล้วแน่ๆนะคะ แต่แอดก็ยังบ่พ้อพี่น้องขา อยากพ้ออยู่ ไปบ่อยๆเด้อ แถวนั้นก็บ่พ้อ แถวอโศก <laughs> อยากพ้ออยู่ อยากจุ๊บจักบาทหนึ่งเนาะ <laughs> นะ ทำเอาหลายคนยกให้เป็นซุปตาร์ติดดินพี่น้องขา นะ นี่ล่ะเนาะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะ สิเด่นสิดังปานใดเพิ่นกะอยู่กินธรรมดาเนาะ บ่ลืมเนื้อลืมโต บ่ลืมตนนะคะ นี่แหละกะสิส่งเสริมให้เพิ่นนะฮะ มีชื่อเสียง มีคนมักหลายๆ มี FC เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่นกะสิดังปังปังปังขึ้นไปพี่น้องขา <laughs>